สวัสดีค่ะ ได้ไหม ไป ญี่ปุ่น
สงครามอ่าวเลยว่ะ
ไม่มองหน้าพี่มองที่ มันเกิดเหรอ ใช่มันเกิด หน้ารถเมล์ บอกเค้กกันแล้วเดี๋ยวขับบู เที่ยงคืน ตี 2 ตี 2
อืม
กำลัง happy birthday แล้วก็จุด พ่อครับได้รางวัลอะไรนะ
ฉลองอะไรวะ
เขาบอกพ่อครับได้รางวัลอะไร รางวัลอะไร ดูยูทูบ อยากดู ก็ไปหาดูสิครับ ตอนนี้งานเยอะญี่ปุ่น ได้แค่
จุดว่าเพิ่งมาตีใหม่
ขอบคุณ สามพวงค่ะ คนแถวรัชดา ที่รู้สึกได้ตลอด ว่านอนกอดที่นัก ถ้าทำได้ พี่แอบอกว่าถ้าทำได้ไปเลยมันก็ได้ แต่ว่าต้องขอค่ากลับก่อนไปญี่ปุ่นเนี่ย คือเครื่อง คือไปถึงนู่น6 7 โมงเช้า6 โมงเช้า7 โมงเช้าแล้วก็กินข้าวกินอะไรเดินสักแป๊บนึงแล้วก็ ประมาณเที่ยงก็มานั่งกลับ มาถึงไทยก็ประมาณ6
ที่ต่างประเทศเขาก็ไม่ค่อยได้จุดนะ
ก็ไปงานต่อ ที่สามพวง
ต่างประเทศเขาหนาวเขาก็ไม่จุดกันเนาะ
น่าไปว่ะ
ค่าฝุ่นมันเยอะอะ
ว่าพัทยา
แค่มลพิษจากรถก็เยอะ